ข้อมูลหน่วยบริการ ที่เมนูตั้งค่า คลิกหน่วยบริการ เมื่อต้องการแก้ไขข้อมูลหน่วยบริการ ให้คลิกที่ลิงก์แก้ไข จากนั้นแก้ไขข้อมูลหน่วยบริการได้ตามต้องการ